สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องเฟิร์นเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเฟิร์นอยู่ที่สาขา1นะคะสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะอันติสที่ไมล์น้อยล็อตล่าสุดนะคะ เป็นล็อตล่าสุดเลย เป็นรถที่เพิ่งมาถึงนะคะ น้องเฟิร์นเพิ่งขับมาถึงเมื่อกี้เมื่อไม่เกิน 10 นาทีนี้นะคะ ลุยแดดลุยฝนมาเลยนะคะกับล็อตนี้นะคะเป็น Toyota Altis 1.8G นะคะ เป็นรถปี 2016 นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 460,000 บาทนะคะ จากราคาป้ายแดงณตอนนั้นนะคะ อยู่ที่ประมาณ 936,000 บาทนะคะสำหรับวันนี้เพชรยนต์ขายเพียง 460,000 บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าเรามาดูกันใกล้ๆไหมนะคะว่า 3 คันนี้นะคะจะมีออปชันอะไรกันบ้างนะคะ 3 คันนี้นะคะเป็นรถรุ่นเดียวกันสเปคเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเจาะที่คันแรกกันเลยค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะจะเป็นโฉมนะคะปี 2014 นะคะ แต่จะได้กระจังหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียม 3 ชั้นแบบนี้นะคะ ในส่วนของไฟหน้าจะได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟ daylight ให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะมีไฟตัดหมอกให้นะคะ ด้านล่างนะคะ และคันนี้นะคะก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีเดียวสีเดิมนะคะ เป็นสีสเปคเดิมจากโรงงานไม่เคยผ่านการเปลี่ยนสีมาอย่างแน่นอนค่ะ ในส่วนล้อแม็กนะคะจะได้ล้อแม็กที่มีขนาด 16 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้ไฟเลี้ยวนะคะที่ติดมากับตัวกระจกมองข้างนะคะ ตัวฝาคลุมกระจกนะคะ ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ และตัวนี้ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าค่ะ มือจับประตูนะคะ เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมแถบโครเมียมสวยๆนะคะ บอกก่อนนะคะว่ารถทั้ง 3 คันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาถึงนะคะ ยังไม่ได้มีการปรับสภาพนะคะ และรถทั้ง 3 คันนะคะ เป็นรถของหน่วยงานนะคะ ข้อดีเลยนะคะของรถบริษัทนะคะ คือเขาจะเข้าศูนย์ตรงต่อเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเช็คนะคะของเหลวนะคะ ลมยางนะคะ อันนี้เขาจะเก็บรายละเอียดทุกรอบตรงกันนะคะ มาเดี๋ยวเรามาชมนะคะ ในส่วนของท้ายรถคันนี้กัน คันนี้นะคะจะได้ไฟท้ายนะคะแบบ LED นะคะ ปรับแต่งนะคะดีไซน์ไฟนะคะ ให้โฉบเฉี่ยวมากกว่ารุ่นก่อนๆนะคะ มีนะคะตัวอักษรนะคะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มีรุ่น 1.8G ให้นะคะ และมีไฟทับทิมให้ดวงเล็กด้านล่างค่ะ มาเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของภายในรถกันนะคะ ถ้าเกิดคันนี้นะบอกเลยว่าถ้าปรับสภาพแล้วนะคะ คือสวยมากเลยนะคะ รถสดๆ ใหม่ๆ เดิมๆเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะจะได้ภายในที่เป็นโทนสีดำนะคะ สีดำทั้งหมดเลย ตัวแผงประตูนะคะจะตัดด้วยสีเทาเมทัลลิกนะคะ มือจับประตูด้านในจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ และนะคะคันนี้นะคะเป็นระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อก คันนี้นะคะเป็น 1.8G นะคะ จะได้พวงมาลัยเป็นแบบ power ไฟฟ้านะคะ เป็นแบบ multifunction เนาะ แล้วก็คันนี้จะมี cruise ระบบ cruise control ให้ด้วยนะคะ คันนี้เป็นปุ่ม push start นะคะ และในส่วนของคันนี้นะคะ เรามาชมเลขไมล์กัน เลขไมล์เพียง 24,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าจ๋า ใครที่กำลังมองหาอัลติสไมล์น้อยนะคะล็อตนี้นะคะ ต้องรีบจองเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมนะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันนะคะ ว่าคันนี้นะคะจะมีออปชันอะไรบ้างค่ะ และในส่วนของคันนี้นะคะ จะได้เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบ MP3 นะคะ ฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะ
ของกระทรวง ได้สรุปรายงานข้อมูลสถาน
และคันนี้นะคะจะได้เป็นแอร์ระบบออโต้นะคะ มีช่องเสียบไฟให้ด้านล่างนะคะ และคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ เราจะมีกุญแจสำรองให้นะคะ และคันนี้นะคะจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังแท้นะคะ จากโรงงานเลย คุณลูกค้าจ๋า คุณลูกค้าดูสภาพเบาะนะคะ คือสภาพเบาะคือใหม่มากนะคะ ไม่มีรอยขาดเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปชมนะคะในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันค่ะ และในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังก็มีขนาดกว้างขวางนะคะ ถือว่าอัลติสตัวนี้นะคะ ภายในคือเรียบหรูดูดีมากเลยนะคะ ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปชมด้านหลังกันว่าเก็บของได้เยอะหรือเปล่านะคะ ไปดูกัน ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ และน้องเฟิร์นขอย้ำอีกทีนึงนะคะ ว่ารถเป็นรถที่เข้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้มีการปรับสภาพเลยนะคะ แต่เราอยากให้เห็นนะคะว่ารถเป็นโครงสร้างเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ จุดน็อตนะคะยังไม่มีรอยขยับเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ ภายในภายนอกเดิมๆนะคะ เรามาชมกันนะคะว่า คันนี้นะคะมียางอะไหล่มาให้ด้วยนะคะ เป็นชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินเนาะมี ชุดเครื่องมือและแม่แรงมาให้ครบเลยค่ะ ลูกค้าจ๋า ดูข้างนอกดูข้างในแล้ว <laughs> ดูข้างนอกแล้วดูที่เก็บของแล้วเราไปชมในส่วนของหน้าห้องเครื่องกันค่ะ เครื่องยนต์ยังร้อนอยู่เลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งมาจอดเมื่อกี้เองนะคะ ในส่วนของภายในห้องเครื่องนะคะ คันนี้นะคะมีขนาดเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องดูโอแล้วนะคะ ภายในห้องเครื่องตอนนี้นะคะ อาจจะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ แต่เราอยากให้เห็นนะคะ จุดโครงสร้างเดิมๆนะคะ จุดน็อตนะคะ ยังไม่เคยมีรอยขยับนะคะ คันหน้าเดิมนะคะ คุณลูกค้าจ๋าคันหน้าเดิมยังอยู่ในรูปทรงปกติ ซึ่งหมายความว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีการชนมาอย่างแน่นอนนะคะ รับประกันเลยนะคะ เรามาชมในส่วนของฝากระโปรงกันนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ก็เป็นฝากระโปรงแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ มีจุดปั๊มนะคะ เป็นจุดโตโยต้าสังเกตเลยนะคะ เป็นบาร์โค้ดโตโยต้าอยู่ด้านล่างนะคะแล้วก็แผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะ ก็ยังอยู่ในรูปทรงสมบูรณ์ปกติเลยนะคะ ป้ายเตือนนะคะ มาตรฐานมอกนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ มา เดี๋ยวเรานะคะจะไปชมคันที่ 2 กันว่าคันที่ 2 เลขไมล์เท่าไหร่ มาดูกัน ในส่วนของคันที่ 2 นะคะ ลูกค้าจ๋า ว้าว จริงเหรอ เลขไมล์จริงเหรอ คันนี้นะคะเลขไมล์นะคะ ลูกค้าจ๋า 14,700 กิโล ลูกค้าจ๋า ชมเลยอย่ากระพริบตา อันนี้คือน้องเฟิร์นก็เพิ่งจะเห็นนะคะ พร้อมกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ เลขไมล์นะคะ 14,000 เองอะ ลูกค้าถ้าเกิดสนใจต้องรีบจองเลยนะคะป้าเดี๋ยวเราไปดูคันที่ 3 กันว่าเลขไมล์เท่าไหร่ คือล็อตนี้มาไมล์น้อยมากๆอะ อุ๊ย เลขไมล์น้อยอีกแล้วว่าคันนี้เลขไมล์เพียง 27,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าจ๋า ใครที่กำลังมองหานะคะ อันติส 1.8 ไมล์น้อยนะคะ ต้องรีบจองเลยนะคะล็อตนี้ล็อตล่าสุดนะคะ มาเพียง 3 คันเท่านั้นเองนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอันติส 1.8G นะคะ 3 คันนี้เป็นรถปี 2016 นะคะ ตั้งขายเพียง 460,000 บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าได้อันติสไมล์น้อยไปขับเลยนะคะกับ 24,000 กว่ากิโลนะคะ คันนี้ 14,000 กิโลนะคะ และคันนี้ 27,000 กว่ากิโลนะคะ รีบติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ รีบโทรมาจองก็ได้นะคะ ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ และนะคะสำหรับเพชรยนต์ตอนนี้นะคะ ถือว่าเป็นนะคะคลังอันติสที่ใหญ่ที่สุดในย่านมินบุรีเลยนะคะตะกล้องฉายหน่อยค่ะ เรามีนะคะอันติสเฉพาะอันติสอย่างเดียวเนาะให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ เกือบ 40 คันเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสนใจสเปคไหนนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ